บอลย้อนมาครับ อุเคียยูซูปอฟอ้าว เกือบไป
ดูครับผู้รักษาประตูนี้กล้าเล่นเลยนะครับอุสเกีย ยูซุปอฟครับ
ทิ้งมาทางขวา โชมูโรดอฟทันด้วยครับแล้วปาดเข้ากลางมาลูกนี้ได้ซัดแล้วก็ 2-0 เลยครับโอ้โห แม่ของเรานี่ไปหลุดตำแหน่งกันครับ นึกว่าไม่มีอะไรครับปรากฏว่าโชมูโรดอฟครับไปเก็บบอลมาได้แล้วปาดเข้ากลางครับหายเลยครับ ตูกันบาเยฟครับหมายเลข 19 ครับทำประตูที่ 2 ให้กับอุซเบกิสถานครับแล้ววันนี้กลายเป็นโชมูลูดอฟเนี่ยซึ่งปกติเป็นดาวซันโวตัวหลักของทีมวันนี้2แอสซิสต์ครับเนี่ยบอลเหมือนจะไม่ทันครับแต่ว่าโอ้โหเขาทันแล้วตาไวมากครับ ตวัดหนีพันษาเข้ากลางมานี่เรียบร้อยเลยครับ แล้วดูตัวที่ตามโอ้โหธนบูรณ์ก็ตามไม่สุดครับ ติสตองโดก็ขูบเข้ามาช่วยไม่ทันครับ กลายเป็นตุกุลบาเยฟครับวิ่งมาปั่นโค้งด้วยซ้ายสารัตให้บดินทร์บดินทร์คือสารัตเอาแล้วครับสวยครับสารัตซัดลูกนี้ แม่เจตนาคือยิงนะครับแต่ว่าทางเสาสองก็มีธีราทรครับที่พุ่งเข้าช้าแต่ว่าไม่ถึงบอลครับพวกตัวแถว2ทะลุไปนะครับเหมือนจังหวะที่สารัตเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าจังหวะนี้อ้าวแล้วแทงหลุดมาแล้วครับโอกาสของอุซเบย์ครับตุกุลบาเยฟได้ซัดลูกนี้โอ้โห มายิงไปเข้าเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับเคาะคืนให้สุพนัน แทงมาลูกนี้แล้วครับปฐมพลถึงก่อนปฐมพลยิงโอ้โห แม่ ลูกนี้น่าเสียดายมากครับไม่ได้ติดเซฟอะไรด้วยนะครับ
ครับพี่เตรียมตัวออกก็ต้องอธิบายครับดูลูกฟรีคิกของอุซเบย์ครับ
เปิดมาลูกนี้พักอกแล้วจิ้งโอ้โหลูกว่าเข้าไปแล้วครับบอลไปชนคานเกือบเป็น 3-0 ครับยังได้อยู่เปิดติดครับและดูพักอกดีดด้วยซ้ายครับโอ้
โอ้โห
ยบอลผ่านมือศิวรักษ์ครับ เซฟีเอฟไหลต่อมาโอ้โหแล้วไขว้ให้ชมูดนอฟถามชิงกันแล้วหลุดมาลูกนี้อูลูนอฟโอ้โห
ด้านหลังนะครับใช้มือไปผลักนะครับ สุดท้ายไม่ได้ประตูที่3นะครับอุซเบกิสถาน
แล้วก็ชิงเป่าจบเกมไปนะครับผู้ตัดสินฮัสซันอัครามีจากอิหร่านนะครับ เกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดสุดท้ายของกลุ่ม 4 ครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนครับนี่ครับไม่ล้ำนะครับแต่ว่า เนี่ยครับมาฟาวตรงนี้ครับ หาครับจบเกมครับ
สุดท้ายก็จบเกมครับ
อุซเบกิสถานก็เอาชนะทีมชาติไทยไป2-0 ครับ